พิธีบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีประทุมมา ของวัดคลองกระพัว ตำบลโคลน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก โดยได้มีการจัดพิธีบวงสรวงที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งวัดคลองกระพัวได้มีรูปปั้นองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์พระยานาค พระแม่ธรณี พระแม่งคา และอีกหลายๆ อย่างติดตามได้ ในท่องเที่ยวท้องถิ่นบนแผ่นดินไทย กับสามารถ จำปาหวาย หน่วยเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม
โอกาสาสิวันทานอบน้อม ของขวัญเข้าแต่งเต้าตื่มเข้าใส่กัน ฝันต่างสายสิญจน์อันใดตกแต่ง แต้มต่างไตอันฮุ่งเฮืองได้ฮอดพันวสา ปวงข้าโยโทสนา นบเถิง หมายให้บุญเลิงเลิงเท่าบอนสุขสี ยอสุมาลีพร้อมคันธศาสตร์ประดามี พร้อมความเก้าบาทนี้สีสีข้าสิว่า โอกาสาวาวันทานอบน้อม เถิงจอมเจ้าผู้ชงคลาตน มิ่งมหาจอมพญาเจ้าใหญ่ ในอุทกังวังอันนบบรรจบสวง ปวงข้าโยมโนน้อมถวยถึงผู้ชงข้าเจ้าผู้เนาเบิกวางนามสุวรรณสี สมุทธาเสียนบ่อนเวียนวาย